เว้ย เอาละครับ วันที่สิบกันแล้วกับ Coral Island ฤดูร้อน อันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้กันแล้วทีวีอยู่ฝั่งนี้ วันนี้เหมือนฝนจะตก ส่วนพรุ่งนี้แจ่มใส ที่ฝนตก จดหมายด้วย เฮ้ย จากมิลลิเมตรไปครับเนี่ย มิลลี่ หนึ่งก๊อต สั่งผีเสื้อผีเสื้อสีทองของเกาะคอรัล ฟาร์มนายเป็นยังไงบ้าง จะหนังว่า ของเนี้ยจะเติมเต็มให้นายได้ไม่ฝืนตัวเองเกินไป จำไว้กินแล้วก็พักบ้างนะ ขอบคุณครับได้อะไรมากิน เพิ่มสิบเหมืองสิบเอ้ยสิบเหมืองเลยขุดเหมืองสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้แต่อันนี้ได้แล้ว ได้แล้วก็ เก็บเกี่ยว ความซื้อมาได้มาแล้ว ออก้า คืออะไรไม่รู้ สร้างรายได้เราต้องเก็บเกี่ยว โอเค หัวนี้ต้มนานจังวะ พริกสีทอง อันอย่างอันอย่างอัน นี่ สามอันนี้เป็นหมดเลย ปลูกจะอยู่แล้ว ก็ ข้าว โอเคปลูกแห้ง คอมบุ จะได้ไปทำน้ำผึ้งได้ทางแพง เน็ตได้ กุ้งก็โดเนทได้ แค่โดเนทกัน สิบสองก็โดเนทโดเนท แค่นี้ แค่โดเนทยังไม่ offer นะ อ่ามีสัตว์ทะเลเพิ่มให้ คอลเลคชันซะหน่อย ยังอีกยาวไกล ไอ้ จุดล่าสุดที่เราลงคลิปไว้ ยังตึบ โอ้ขอที่ไหนไม่ขยับไม่ใช่ อ่าอย่าห้อง เอ๊ะ ปลาเรือน้ำ ดูไวเตอร์ หน่อยนี่เด็กสามเครื่องข้างในหนึ่งเครื่อง ประมาณบ่ายโมงแล้ว ยังไงอีก เครื่องแบบล่างเชื่อมไปได้เชื่อมอยู่ ของเพิ่มอีก เจอหนึ่งอัน ห้าเครื่องเนี่ยตัวบล็อกเส้นทางเลย อ่ะ ไหน อ้อมอ้อมมาได้ ติดนะ ก็เอาขึ้นมาอีกเอาเถอะอืมไปไปนู่น ไปสะพานเส้นทางแล้ว อีก อ้อมไป ไปก่อน ตีวงตีวง จะถูกทางแล้ว อ่า ใช่เลยไปขวาไปละ เพิ่ม โอเค ได้ได้ อีกว่าไม่ได้ ขอบคุณแดง ตัว เฮ้ยโกโก อยู่นี่ แล้วโก อันนี้ไม่เชื่อมันนะ คือสีม่วงนี้ เข้าได้ไหมเนี่ย อ่ะมันเป็นห้องเลย นี่ตัวนี้เขียว เป็นของหวายเป็นออปเปอร์ นี่ก่อนเลย ของไม้ของไม้ ของหน้าเครื่อง ไว้ เจอหนึ่งอันก็ยังดี ห้องทางไหน ติดอันนี้นะ มาวิ่งมา อะไร ตรงนี้ต่อ โอเคอันนี้เอาไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้รอบ แล้วแค่นี้ตรงนี้ขึ้น โอเคเตรียมเรียกสมอขึ้นมา ดูก่อนดิ ต้ม โอเค เอาขึ้นก่อน เดี๋ยวช่องไหม เหลือนะเราไปเก็บเปลือกหอยด้านซ้ายก่อน เอาก่อนเหลือทิ้งไว้ กับปีอยู่ในนี้หมดเลย อุ้ยเข้าครัว ของพี่น้องนี้เข้าครัวด้วย ครัวของโรงแรมเรานี่ให้ใช้ฟรีนะ รวมอยู่ในค่าห้องอยู่แล้ว แต่ของเราสามารถใช้ครัวได้ตลอดเวลา แต่อย่างที่รู้นายต้อง อยู่ใน พักในโรงแรมเรานะ เราคอย ดูแขกของเรา เพื่อเก็บข้อมูล แล้วก็สรุปว่าซีซั่นหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง เป็นระบบที่ครอบครัวเราทำมาก่อนแล้วส่งต่อมาให้เราอ่ะ เทศมนตรีคอย ดูแล ระบบนิเวศเสมอ เขาตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่เราวิเคราะห์ข้อมูลส่งไปให้ เมื่อจบฤดูว่ามันเป็นยังไง นี้ แต่ไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับวาเลนติน่าแล้ว เธอรู้ว่าจะเดินระวังในวันที่ฝนตกแล้วพื้นมันลื่นอ่ะ อ๋อเด็กน้อยที่ไปโรงเรียน พ่อเธอพาเธอไปปีนเขาบ่อยครั้ง เธอก็เลยชินกับเรื่องพวกนี้ละ ไปลองไปดูที่ อ่าท่าเรือสิ มีแมวน้ำอยู่ ด้วยนะ แมวน้ำเหรอ รู้จักแต่แมวบกครับอ๋อไม่ใช่ เจอตัวตัวในน้ำเลย ปลูกแล้วก็ ต้มไป ผมอีก เก็บเก็บเก็บทีนี้ไม่เคยขายทีนี้ก็ไม่เคยขาย โดเนท กดรอบหนึ่ง ออกมาห้าก้อนด้วย ไอ้ยี่สิบ จะต้องมีตังค์ถึงห้าพันไหมเนี่ยไม่ถึง หายแล้ว ได้ห้าพันจริงไหมเนี่ย หรือจะไปอัพขวานดีวะ ดูก่อน อัพขวานก็อัพวันนี้ แล้วก็ต้มวันนี้ไว้ สิบห้าก่อน ต้องมืออื่นรอเวลาก่อน อุ้ย บูกิว เช็คราคาหน่อยครับ ได้ silver pickaxe คืนมา เกต ไม่ใช่ห้าพันคือหมื่นหนึ่ง แต่ hardwood อีกโอเคทำไม่ได้ hardwood จากไหนวะเนี่ย อ่ะ ก็อันนี้แหละขวาน วัน มาเปิดกล่อง ปึ้ง หิน อันนี้ไม่คุ้นไม่คุ้น ดาบหัก เบรกเบส ขออีก ขออีก ริเวอร์ไม่เอาแล้ว ไอ โอ้ไม่เอา วิปลาทอง น้ำ ใหม่ จะใหม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ อีก ไปอีกแล้วตรงนี้ ปึ๊บ โดเนท ได้หลายอย่างอยู่ รัวๆไปดิ ยังไม่หมด อือหือ คือซ่านี่ดิ มีแต้มบอกปะ นี่ไง โอ้แต่ไม่พอ ต้องรออัปเดต ไปแลบแล้วชิบหายแล้วลืมดูสัตว์เลี้ยงไปกี่วันแล้วเนี่ย เดตไปยังเนี่ยเดตไปแล้ว ตายหาปะเนี่ยกู แต่รีบดำน้ำ ลืมดูสัตว์เลี้ยงเลย แถมเครื่องครัวก็ซื้อใหม่แล้วด้วยแต่ก็ลืมใช้ ที่ กลับบ้านแล้วเหรอ อืม นายมานี่ไปเจอฉันเหรอ หายากนะที่จะมีแขกมาบ้านอ่ะ เขาปลูกอ่า เลมอนกราสไว้ในสวนอ่ะ มันไว้ไล่ยุง ไม่สิไม่ใช่เราเป็นแม่ปลูกแล้วฮะ แต่เลมอนกราสมันช่วยได้ดีเลยนะ เรื่องปัญหาแมลงของหน้าร้อนอ่ะ เลมอนกราสน่าจะเป็นไอ้ ส้มอ่ะอ่า ที่เหมือนเปลือกส้มไล่ยุงอ่ะ น่าใช่นะครับ กลับบ้านไปดูสัตว์กันครับแป๊บนึง ด่วนๆเลย เก็บกัน แค่วันเดียวป่ะเดี๋ยวโอเค โอ้ ไม่ไข่กับมันฟองเล็กแล้ววะ What the heck แล้วรอบแรกมันฟองใหญ่ได้ไง นั่นไงอารมณ์เสียจริงด้วย อิมัตตะ โทษโทษโทษ อาหารโทษโทษโทษ โทษโทษโทษ นี่ซ้ำอีแฟก ไป ขอไปลองหน่อย นี่ไข่เป็ด ไข่ใหญ่ ยองเนส ต้น อะไรก็ได้ ผักร้อน เดี๋ยวบลูเบอรี่กับทานตะวันเอจะปลดห้องหนึ่ง เรามีอูนิเขียวอะลืม เขียวแต่ยังไม่ครบอยู่ดี เซ็กซี่ก็ด้วยลืม เซ็กซี่กับซันฟลาเวอร์จะมี จะมี มีไหม คล้ายๆที่เราจับมา ที่กับ เซ็กซี่ มีวะ แล้วสีกันนะ ผมมีแล้วแต่เราขายทิ้งไปวะ หรือยัง ให้ซันฟลาเวอร์ ยังไม่มีเก็บไปก่อน ไปนี่อย่างนั้นหนึ่ง มาแล้ว คลิกมา เก็บเก็บ นี่ สาม โอเคอย่างนี้ เอ้า แล้วดิดซ้ำเครื่องอีก โอ้ได้สองแปดห้า เอ้ย แมงหน้าคน เก็บของป่าแป๊บ ว่าจะตกปลาเออเราลืม ตกปลา เกระเป๋ายังว่างเดี๋ยวไปตกปลา ริมน้ำแล้วกัน แมงมุม ผมเหนื่อยแล้วไม่ทันได้ตกเลยทำ ไม่ครับเหยื่อด้วยปะ ต้องไม่ครับเหยื่อก่อน ปื้อ ปื้อเย็น เย็น เย็น ปึ้ง บูกิวอีกแล้ว แรงแป๊บ วันนี้แม่ง เออ พิเกตธรรมดา ตัดทิ้งดิ ใช่ปะ มีแวว ปึ้ง เป็น snapper เก็บไปทะเลเลยช่องยังเหลือว่ายังเหลืออีกหลายช่อง เอาหน่อย อย่า คอปเตอร์ ปึ้ง รูบี้ดากอนเน็ต คอปเปอร์คอปเปอร์ล็อบเตอร์ตัวใหม่ แค่ตัวเดียวเองแฮะ ฝั่งนี้มั้ง ปึ้ง คอปเตอร์อีกแล้วไปหาดฝั่งไปไปประภาคารซ้ายมั้ง รอซื้อชุดใหม่ด้วยตังเหลือนะ ไม่ใช่ละ ปลาดีน มันมีปะ ไอของใหม่เหมือนกัน ห้องเต็มแล้ว แวะโดเนทแล้วก็ กลับดีกว่า แวะโดเนทซะหน่อย ก็ดึง โดเนท ไงล็อบเตอร์ เสื้อด้วยไม่ผิดเสื้อ เดี๋ยวเรื่องเดียว เออนะ จบแล้ว แดง กิน เอที่เหลือติดดาวทั้งนั้นเลยฮะ เช็คราคา อารูบี้ ไม่เคย กุ้งแพง แนป บูกิวสไปเดอร์ก็ กัน ตัวละยี่สิบเอาไว้ทำอาการกิน เป็นหนึ่ง การกิน เอา สามสิบดิ ลุ ลุ เอ อีกแปด เป็นสามหก โอเคเดี๋ยวลดเครื่องนั้นลงไปอีก ให้ไว้ตรงกลางเออเนี่ย ไว้กาแล้ว ไว้ตรงกลางเลย นี่ดิ ไปกระเป๋าไปเรียงกัน จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวใส่ได้แค่นี้ ไม่ต้องไปไกลๆ เรียง ย้ายมา เดี๋ยว เก็บไปด้วยโอเค ทุบกล่องลงมา เฮ้ยมันเลี้ยงใหม่ไหมเฮ้ยบ้าจริงแล้วนี้ แยกกล่องนะกล่องลงมานี่นี่สามอัน ดูแป๊บนึง มา ขอหน่อย ก่อนนอน พวกนั้นเป็นรูเดียว นี่เท่ากับร้อยแต้มโอเค โป๊กโป๊ก อ๋อทุบได้ในหนึ่ง นี่ โป๊กโป๊ก What สี่สิบเปอร์เลยเหรอพาร์ท ของอ้อมกัน โอเค เดี๋ยวก็เอา ตกก็ เอา แค่เท่านี้ครับ งั้นก็ Coral Island ฤดูร้อนวันที่สิบ ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ good night โอยาซึมิ จาเน ฟาร์มเวลหกแล้ว สปริงเกอร์เวลสอง เลี้ยงสัตว์ เวลหนึ่ง ของป่าเวลห้าได้กล่องไม้ ตังเพิ่มอีกสามพัน อันนี้เพียวๆร้อย ผักแห้ง What อ๋อ อันละ เก้าสิบ อันนี้แพงกว่าเยอะ bell pepper ตกปลา ล็อบสเตอร์ตัวร้อยเจ็ดสิบ นี่ นะยังร้อยหกสิบเลยเหรอ